ก่อกองทราย หนังสือรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ซีไรต์ ประจำปีพุทธศักราช 2530 ชื่อหนังสือ ก่อกองทราย ผู้แต่ง ไพฑูรย์ธัญญา ประเภท รวมเรื่องสั้น 1. ความดีเด่นของเรื่อง เรื่องสั้นชุดก่อกองทราย ของไพฑูรย์ธัญญา ประกอบด้วยเรื่องสั้นรวม 12 เรื่อง งานของไพฑูรย์ธัญญา มีลักษณะที่แสดงถึงชีวิต และธรรมชาติของมนุษย์ที่เป็นสากล ดังเช่นมนุษย์ทั่วไปในโลกพึงจะเป็น และในขณะเดียวกัน ก็มีสีสันของชีวิตท้องถิ่น และความเป็นไทย ทั้งในด้านถ้อยคำ และการใช้ฉากอันเป็นท้องเรื่อง
เนื้อเรื่องมีความหลากหลาย แสดงปัญหาและแง่มุมต่างๆของชีวิตหลายเรื่อง เช่น เรื่องคนบนสะพาน บ้านใกล้เรือนเคียง และเพื่อนบุญ สะท้อนธาตุแท้ของคน ส่วนเรื่องคำพยากรณ์และนอกเขาไฟ เน้นความคิด ความเชื่อของคนในชนบท และบางเรื่องก็แสดงถึงสัจธรรมของชีวิตโดยแท้
ไพฑูรย์ธัญญา ใช้กลวิธีนำเสนอเรื่องหลายแบบที่แยบยล สอดคล้องกับเนื้อหา อาจจะอ่านได้อย่างตรงไปตรงมา หรืออย่างมีนัยเป็นสัญลักษณ์ เช่นเรื่องก่อกองทราย และคำพยากรณ์ ลักษณะเด่นของวิธีนำเสนอเรื่องอีกประการหนึ่ง คือการเสนอความจริง ที่บางครั้งอาจจะไม่สวยงาม แต่ก็ไม่สร้างความรู้สึกขมขื่น บางครั้งยังแฝงอารมณ์ขันไว้ด้วย
ไพฑูรย์ธัญญา ใช้ภาษาที่มีลักษณะกวี ประณีต รื่นหู กะทัดรัด และไม่ซับซ้อน อุดมด้วยถ้อยคำที่ให้จินตภาพ ประทับใจด้วยสี แสง และเสียง
ด้วยคุณสมบัติดังกล่าวข้างต้นนี้ คณะกรรมการตัดสินวรรณกรรมเพื่อรับรางวัลซีไรต์ จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เรื่องสั้นชุดก่อกองทราย ของไพฑูรย์ธัญญา ได้รับรางวัลซีไรต์ ประจำปีพุทธศักราช 2530 2. เนื้อเรื่อง มีเด็กกลุ่มหนึ่งจำนวน 5 คน ซึ่งในกลุ่มมีเด็กผู้ชาย 4 คน และเด็กผู้หญิง 1 คน เด็กๆพากันลงไปเล่นน้ำ และปล่อยเด็กผู้หญิงไว้บนชายหาดตามลำพัง ต่อมาอีกไม่นาน ก็มีเด็กผู้ชายอีกกลุ่มหนึ่งลงไปเล่นน้ำอีก เด็กผู้หญิงซึ่งยังนั่งอยู่ที่เดิม คอยกวาดทรายเล่นทำเป็นช่องตาราง แล้วกำหนดเป็นห้องต่างๆในบ้าน ซึ่งเธอดีใจกับผลงานของเธอมาก พอถึงตอนเที่ยง พวกเด็กผู้ชายก็พากันขึ้นมาจากน้ำ มีเด็กชายท่าทางซุกซนคนหนึ่งมากับกลุ่มหลัง ได้ดึงดอกเข็มที่ปักบนกองทรายของเด็กผู้หญิงออก และเหยียบกองทรายของเธอจนพังไปหมด เธอจึงร้องไห้และมองดูดินทรายที่พังราบอย่างเสียใจ แล้วเธอบอกกับตัวเองว่า ทำใหม่ก็ได้ เธอจึงทำเจดีย์ขึ้นมาใหม่ และชื่นชมกับผลงานชิ้นใหม่ของเธอ ต่อมาเด็กชายกลุ่มนั้นก็วิ่งขึ้นจากน้ำ ทำให้น้ำกระเด็นโดนเจดีย์ของเธอพังทลายอีกครั้ง เธอร้องไห้ลั่น มองหาคนที่ทำ เธอไม่สนใจ เริ่มคุ้ยทรายขึ้นมาทำเจดีย์ใหม่ ขณะเดียวกันก็มีเด็กชายร่างเล็กเข้ามาคุยกับเธอ เขาถามเธอว่า จะทำไปทำไม เดี๋ยวก็พังอีก แต่เธอยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไป เธอนั่งลงในน้ำ หันหน้าเข้าหาฝั่ง เป็นกำบังคลื่น คลื่นซัดพังจนหลายครั้ง แต่เธอก็ไม่สิ้นความพยายาม เด็กชายคนนั้นจึงมาช่วยเธอทำเจดีย์ 3. ผู้แต่ง ไพฑูรย์ธัญญา เป็นนามปากกาของ รองศาสตราจารย์ ดร.ธัญญา สังขพันธานนท์ เกิดเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2499 ที่ตำบลท่ามะเดื่อ อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง เป็นบุตรคนที่ 6 ในจำนวน 8 คน ของนายชู และนางคลี่ สังขพันธานนท์ บิดาเป็นครู นามสกุลเดิมคือ ชูแหละ สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษมุสลิม จบการศึกษาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลา ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยทักษิณ จบการศึกษามหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิษณุโลก เคยเป็นครูสอนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนแถวบ้านเกิด จังหวัดพัทลุง และที่สุโขทัย ก่อนมาสอนวิชาวรรณกรรมวิจารณ์ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองศาสตราจารย์ ประจำภาควิชาภาษาไทย และคณบดี คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช 2559 ได้รับเลือกจากสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย รับรางวัลวรรณกรรมแม่น้ำโขง ณ เมืองคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีน เขาได้รับปริญญาศิลปศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ผลงาน เริ่มต้นเขียนทั้งบทกวีและเรื่องสั้น ใช้นามปากกาไพฑูรย์ธัญญา มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 พร้อมๆกับเพื่อนนักเขียนรุ่นใหม่ละแวกบ้านเกิด จนกลายเป็นที่มาของกลุ่มนาคร กลุ่มศิลปวรรณกรรมสำคัญแห่งหัวเมืองปักษ์ใต้ พุทธศักราช 2527 200 ปีฤาสิ้นเศษสา หนังสือเล่มแรกในชีวิต วรรณกรรมกวีนิพนธ์เรื่องยาวที่เขียนร่วมกับเพื่อนในกลุ่มนาคร มีประมวลมณีโรจน์ สมใจสมคิด รัตนธาดาแก้วพรหม และโอภาสสอดจิต พุทธศักราช 2528 รวมเรื่องสั้นเล่มแรก ก่อกองทราย ได้รับรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ซีไรต์ ประจำปีพุทธศักราช 2530 พุทธศักราช 2530 รวมเรื่องสั้นเล่มที่สอง ถนนนี้กลับบ้าน พุทธศักราช 2532 นวนิยายเล่มแรก ผีแห้งกับโลงผุ พุทธศักราช 2534 รวมเรื่องสั้นเล่มที่สาม โบยบินจากวัยเยาว์ ได้รับรางวัลสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ พุทธศักราช 2537 รวมเรื่องสั้นเล่มที่สี่ ตุลาคม ได้รับรางวัลงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ และเข้ารอบสุดท้ายรางวัลซีไรต์ ปีพุทธศักราช 2539 พุทธศักราช 2538 รวมบทความวรรณกรรมศึกษา ปรากฏการณ์แห่งวรรณกรรม ในนามจริง ธัญญาสังขพันธานนท์ พุทธศักราช 2539 หนังสือวรรณกรรมวิจารณ์ พุทธศักราช 2540 บทความวรรณกรรม นอกเหนือจินตนาการ รวมเรื่องสั้นคัดสรร แปลไทยอังกฤษ At the Western Battlefront The So So War แปลโดย ทอม กลาส พุทธศักราช 2544 รวมเรื่องสั้นคัดสรร แปลไทยอังกฤษ ในรอบ 15 ปี Paradise Waves แปลโดย ทอม กลาส พุทธศักราช 2545 รวมเรื่องสั้นเล่มที่ 5 โดยวิธีของเราเอง พุทธศักราช 2546 สารคดีชีวประวัติหลวงพ่อคูณปุริสุทโธ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด พุทธศักราช 2547 นวนิยายขนาดสั้น คืนฝนไฟ พุทธศักราช 2548 หนังสือ การเขียนสารคดีภาคปฏิบัติ 4. บทวิจารณ์ โดยคุณอภินันท์ สิริรัตนจิตต์ เรื่องสั้นชุดก่อกองทราย ของไพฑูรย์ธัญญา ปรากฏเนื้อหาจริยธรรมจำนวน 16 รายการ จาก 25 รายการ ได้แก่ ความอดทนอดกลั้น ความเมตตากรุณา ความรับผิดชอบ การรู้จักคิดอย่างมีเหตุผล ความขยันหมั่นเพียร ความกตัญญูกตเวที ความจริงใจ ความเสียสละ ไม่เห็นแก่ตัว ความกล้าหาญ การเคารพคุณค่าและศักดิ์ศรีของตนเองและศักดิ์ศรีของผู้อื่น ความซื่อสัตย์สุจริต การรู้จักพึ่งพาตนเอง ความรอบคอบ ความเชื่อมั่นในตนเอง การปฏิบัติตามกฎของสังคม และการเคารพสิทธิและหน้าที่ของผู้อื่น โดยคุณดุจเพชร สไตล์งานเขียนของคุณไพฑูรย์จะให้อารมณ์ถึงบ้าน ครอบครัว ซึ่งอ่านแล้วชวนที่จะอดคิดถึงบ้านไม่ได้เลย และยังได้ถ่ายทอดปัญหา แง่มุมต่างๆของชีวิต เน้นความเชื่อของคนในชนบท และบางเรื่องยังแสดงถึงสัจธรรมของชีวิตมนุษย์โดยแท้ คุณไพฑูรย์จะใช้ภาษาที่มีลักษณะกวี ประณีต รื่นหู และกระทัดรัด อ่านและเข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง 1. การที่มีความพยายามในการทำอะไร ก็จะทำงานนั้นได้เสร็จสมบูรณ์ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไร ถ้ามีความอดทนอดกลั้น ก็จะประสบผลสำเร็จ 2. การรวมกันเป็นหนึ่งเดียวของคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมใดก็ตาม เหมือนกับกองทรายกองใหญ่ แม้ว่าคลื่นจะซัดมาแรงแค่ไหน กองทรายกองนั้นก็ไม่พัง ถึงพังก็พังน้อย แต่เมื่อคนในสังคมไม่สามัคคีกันแล้ว เปรียบได้กับกองทรายกองเล็กๆ ที่พร้อมจะถล่มได้ทุกเมื่อ ดังนั้น ความสามัคคีคือพลังที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคน้อยใหญ่ได้